ถ้าหากจะพูดถึงจังหวัดน่านก็คงหนีไม่พ้นภูเขา ป่าไม้ พื้นดิน สายน้ำ ธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยสัตว์ต่างๆมากมาย และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสชุมชนที่อุดมไปด้วยพันธุ์ปลาสวยงามธรรมชาติหลากหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในลำน้ำสำคัญที่ได้ชื่อว่าต้นน้ำน่านครับ และก่อนที่เราจะเดินทางไปนั้น แน่นอนครับว่าจะต้องผ่านเส้นทางท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ถนนลอยฟ้าที่สวยที่สุดในจังหวัดน่าน ก่อนที่เราจะถึงจุดหมายปลายทางแรกนั่นก็คือบ้านห้วยหาดนั่นเองครับ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันแสนจะงดงาม ชุมชนที่เข้มแข็ง ประกอบกับผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่จะอนุรักษ์ต้นน้ำน่าน และปลาสวยงามธรรมชาติไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน เราไปทำความรู้จักกับผู้นำชุมชนบ้านห้วยหาดท่านนี้กันหน่อยครับ
บ้านห้วยหาดมีป่าชุมชนนะเจ้าซึ่งขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้นะเจ้าจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบหกไร่นะเจ้าและมีป่าที่เฮา อนุรักษ์ร่วมกับกรมอุทยานนะเจ้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแห่ง สองพันห้าร้อย ไร่นะเจ้ารวมก็ มีพื้นที่ป่าที่ดูแลอยู่ สามพัน กว่าไร่แล้วก็มีพื้นที่ป่าที่ชาวบ้านคืนคือเป็นพื้นที่สีเขียว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าไร่นะเจ้า ซึ่งปัจจุบันนะเจ้าชุมชนบ้านห้วยหาดก็หันมาทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้า โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะเจ้ามาปรับใจในชุมชน ทำให้เฮามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำนะเจ้ามีแหล่งอาหาร ที่เพียงพอกับคนในชุมชนเฮานะเจ้าปัจจุบันเฮาเริ่มมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะเจ้าก็ทำให้ แหล่งอาหารนะเจ้าอย่างเช่นปลาในลำห้วยอาจจะหายไปพ่องนะเจ้าสำหรับ ป่านะเจ้าในในพื้นที่ของ ลำน้ำห้วยหาดนะเจ้า ชุมชนเฮานะเจ้าก็อยากจะมีการ ขยายนะเจ้าหรือว่าทำฝายในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำรวมถึงฝายในการกักเก็บน้ำชะลอความไหลเร็วของน้ำเมื่อเฮามีป่าเฮามีน้ำเฮามีฝายนะเจ้าเฮาก็จะได้มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะเจ้ามีป่าที่เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะเจ้าซึ่งเฮาทำเรื่องการท่องเที่ยวทำเรื่องโฮมสเตย์ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าเฮาจะต้องมีฝายมีแหล่งน้ำนะเจ้าที่พอเพียงมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์คือพอเพียงกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะเจ้า
ถึงกับต้องบอกเลยครับว่าชุมชนแห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติ แต่มีดีทั้งด้านตัวอย่างที่จะอนุรักษ์และรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานในอนาคตอีกด้วย